วิธีถอนเงินไม่ใช้บัตรธนาคารกรุงไทย ให้เรานะคะเข้าแอปกรุงไทยบนมือถือของเราที่ชื่อว่า krungthai next ถ้าเขาโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้กดปิดเลยค่ะ ก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมาให้เลือกที่คำว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรด้านขวามือนะคะ ใส่รหัสหกหลักที่เราได้ตั้งไว้นะคะ เลือกจำนวนเงินที่เราจะถอนหรือเราจะพิมพ์ในช่องว่างก็ได้ ลดเลือกพิมพ์ในช่องว่าง หกร้อย บาทนะคะ จากนั้นให้กดคำว่าถัดไปแถบสีน้ำเงินยาวด้านล่าง แอปกรุงไทยก็จะโชว์รหัสถอนเงินขึ้นมานะคะ ซึ่งจะหมดเวลาภายใน สิบห้า นาทีนะคะ เราก็ไปอยู่ที่ตู้กรุงไทยปกติรถก็จะไปทำหน้าตู้เลยนะคะ ก็คือจะได้รหัสมาเนาะ แล้วเราก็ยืนกดที่หน้าตู้เลย ให้เรานะคะกดปุ่มนะคะ ขวามือล่างนะคะ ถอนเงินไม่ใช้บัตรค่ะ จากนั้นก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็กดนะคะตรงแป้นที่มีตัวเลขนะคะ กดเบอร์โทรศัพท์ของเราไป เครื่องนี้ยังไม่ใช่เครื่องที่ใหม่เนาะ เป็นเครื่องเก่า เครื่องใหม่บางเครื่องเนี่ยเราสามารถใช้ระบบสัมผัสจิ้มบนจอได้เลยนะ ไม่ต้องกดปุ่ม จากนั้นก็กดปุ่มที่ตรงกับคำว่ายืนยัน เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่รหัสสี่หลักนะคะ ที่เขาโชว์บนจอมือถือในแอป krungthai next นะคะ นำรหัสตรงนั้นมาใส่นะคะ แล้วก็กดปุ่มยืนยันนะคะ แล้วก็กดปุ่มตกลงโดยเราเช็คหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ ว่าตรงไหมยอดเงินนะ จากนั้นเงินก็จะออกมาตรงช่องด้านล่างนะคะ จะมีช่องรับเงินอยู่นะคะ เงินจะไหลออกมาอัตโนมัตินะคะ เราก็เช็คว่าถูกต้องไหมจำนวนเงิน แค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแล้วบนตู้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็อ่าเรียบร้อยค่ะ ลองไปทำกันดู ใครมีคำถามมีปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ และกดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Rose Thiyada ขอบคุณค่ะ